ไม่ไหวเหมือนกันตามลงไปแล้วไปกำลังจะลงไปแล้วแล้วจบไป ร้อยครับมันเอสไปเลยครับโอ้ ซีมาแล้วขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะ
ถ้าพูดถึงงานออฟไลน์ก็คิดถึงบรรยากาศในฮอลล์แบบ คิดถึงตู้แข่งแบบเวทีคิดถึงคนดูครับมันดีแบบฮึกเหิมดีอะ
นึกถึงเสียงเชียร์ครับผมนึกถึงป้ายที่แฟนคลับชูให้กำลังใจเรา มีทั้งแรงกดดันมีทั้งความกระหายหลายๆอย่าง เวลาได้ยินเสียงเชียร์นะครับผมในรอบออฟไลน์ คือมันทำให้พวกผมเนี่ยเหมือนมีพลังเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับ
ตายตายครับไปตายมาไหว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 
ตีอยู่ตีอยู่วันกันตีอยู่แล้วทำได้ครับ
แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะมันก็เราแค่นั้นแหละ
เราก็จะใส่มันให้ยับ วันนี้เราก็ไปสนุกด้วยกันนะครับ